ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวต่อเลยนะคะเดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์หนึ่งระฆังทองกันเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์หนึ่งคะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณม่อน
นี่บอกว่าไงนะคะว่าจะไฟดับในตลาดคืออะไรอะเล่าให้ฟังดิ
อ๋อก็ไฟวันนี้มันดับ ไฟมันดับเพราะว่า เออตลาดช่วงนี้ต้องใช้เทียน ไปอีกนานจนถึงเดือนสิงหาเนี่ยนะไฟจะสว่างโล่เลย
ค่ะ
เออ
อะไรอะไฟดับ
ไฟหุ้นนะ <laughs> ไม่ใช่ไฟตลาดหลักทรัพย์
แต่ไฟมันยังเปิดอยู่นะคะ
ไฟหุ้นไฟหุ้น
อ๋อเป็นหุ้นเหรอฮะอาจารย์
เออไฟหุ้น
หุ้นที่มีไฟเหรอ
หุ้นที่มีไฟ
โอ้ยตีโจทย์ใครจะเป็นตีถูกอ่ะก็คิดว่าไฟดับอ่ะ
แต่ ตอน
<laughs> หุ้นที่เป็นไฟ
นี้มา มีคนไปตัดคัทเอาท์ลงไงไฟเลยร่วง
อ๋อพวกหุ้นไฟใช่ไหมคะอาจารย์คะ
เออ
ก็พวกพลังงานหรือเปล่า
ก็
ปตท.เป็นไฟไหมนุ้ย
น้ำมัน
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
น้ำมัน
มันก็จะอย่างเงี้ยมันตามก็อย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
มันก็ไปเรื่อยๆนู่นน่ะไฟจะติดแสงสว่างจ้าจ้าเนี่ยสิงหานู่นน่ะ
อ๋อไฟพวกนี้อ้าวตอนที่ไฟมันดับแล้วก็หาอะไรจุดไฟเอาเงินไปซื้อมันได้ไหม
เอาหาอะไรจุดไฟเปลี่ยนที่เปลี่ยน ไฟใหม่ดิ ไปเปลี่ยนไฟแล้วเข้าโรงหนังสิ
โอ้ยชวนเข้าโรงหนัง
ใช่ไหม
มีโรงหนัง
หุ้นโรงหนังเมื่อวานนี้นักลงทุนนักวิเคราะห์เพิ่งให้พี่ปริน
หา
ค่ะ
ให้หุ้นเมเจอร์มาใช่เปล่า
ไม่รู้บอกไปโรงหนังไปเที่ยวโรงหนังไปพักผ่อนจะได้มีความสุขสนุกกันอีก2
โอ้โ
วันมีความสุข
ไปพักผ่อนละ
หพี่ปินบอกให้เข้าเมเจอร์
ค่ะ
แต่เมเจอร์วันนี้ไม่รู้แดงหรือเขียวนะฮะทำไมถึงบอกว่าไปโรงหนังแล้วจะมีความสุขคะอาจารย์
ไป2 วันมันก็ต้องมีความสุขสิจ๊ะ
เข้าโรงหนังแล้วมันจะมีความสุขแล้วเข้าหุ้นมันจะมีความสุขอะไรล่ะ
หุ้นมันก็ต้องมีความสุขนี่แหม ใช่ไหม
ช่วงนี้ทำอะไรฮาฮาเฮได้ตังค์เหรอฮะอาจารย์
โอ้โห ก็ไปดูหนังดิดูหนังนะดูหนังฟังเพลงนะได้ตังค์แน่
อ๋อแกมมี่ก็เพิ่งเพิ่มทุนนะเดี๋ยวดู RS ก่อนแกบอกใบมานะคุณผู้ชมที่ฉันตาม RS เขียวอยู่นะคะ พวกทีวีอ๋อมันเกี่ยวข้องกันเรื่องทีวีดิจิตอลหรือเปล่าเนาะ
ใช่เพราะตอนนี้เขากำลังประมูล
เขามีเรื่องทีวีดิจิตอลด้วยนะคะอาจารย์ ที่เขาประมูลกันในช่วงนี้นะคะ
ก็ เลี้ยงหน้ากระดานเลี้ยงหน้ากระดาน
โอ้ ทำไมแกพูดให้เราตีโจทย์วะ
นั่นน่ะสิต้องแบบมาคิดอีกรอบ
อ้าวก็คุณเป็นคนพูดเองว่าผมว่าพูดไม่ได้เอาผมพูดไม่ได้ผมจะพูดทำไม
อ๋อต้องให้ดิฉันเนี่ยแบบตีโจทย์เวลาคุณพูดอะไรดิฉันก็ตีความเอาเองนะ
ตีความเอาเอง
อ๋อถ้าถูกก็ถูกถ้าผิดก็เป็นเรื่องของดิฉันเนาะ
ใช่
ดวงใครดวงมันเหรอ
แหม
<laughs> ค่ะ
เรื่องนี้มันแหม อยู่เป็นเส้นด้านพูดลำบาก
มันแล้วแต่ดวง ค่ะค่ะอ๋อแต่ว่าตลาด ดาวดวงดาวเมืองเป็นยังไงเห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็สถานการณ์มันก็คุกรุ่น เรื่องที่มันขาวๆไอ้เรื่องมันดำๆมันก็จะแดงขึ้นมา
อืมอืม
ไอ้สิ่งที่ไม่ดีมันก็จะโดนขุดคุย อีกเรื่องหนึ่งฝ่ายเรื่องหนึ่งอีกอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ช่วยเช็ค ตลาดไอ้ที่ตลาดหลักทรัพย์นิดนึงที่ถามช่วยถามบล็อกเกอร์หน่อยว่า บริษัทไหนอะที่เทรดเข้าเดือนเมษานะเข้าไปเดือนเมษานะ
ค่ะ
ช่วยดูให้หน่อยเพราะว่า บริษัทที่เข้าทำการซื้อขายในตลาดทรัพย์เดือนเมษานะ
ค่ะ
บริษัทเนี้ยพวกกลุ่มพวกเนี้ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนะ
ค่ะ
จะโดนขุดคุยหรือ ชำแหละ ออกมาก็คือข่าวสารจะไม่ค่อยดีหุ้นจะร่วงในเนรนาถ
เอาจริงเหรอ
อ้าว
บริษัทใหญ่หรือเล็กอ่ะเดี๋ยว
ทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะ
ดูก่อน
ให้ไปดูเอาอ่ะเพราะ
ใครเข้ามั่งตุลาเอ้ย
สิงหา
ว่า ถ้าเกิดที่เดือนเมษานะให้ไปเอาเดือนเมษา
เมษา เดี๋ยวดูก่อน
กลุ่มบริษัท
หุ้นที่เข้าตลาด
อะไรนะ
หุ้นที่เข้าตลาดช่วงเดือนเมษาใช่ไหมคะอาจารย์
หุ้นที่จะเข้าตลาดช่วงเดือนเมษาช่วงประมาณเมษานะช่วงนั้นนะ
อืม เดี๋ยวเปิดดูก่อน
ที่เข้าเทรดนะที่เข้าเทรดนะช่วงนั้นนะ
อ๋อตามดวงของเขาเหรอฮะอาจารย์
เอาตามราศีดิ
อ๋อตามราศี
คือเข้าเดือนเมษาปุ๊บผมจะรู้ทันทีว่า บริษัทที่เวลาตกฟากอยู่ราศีเมถุนนะจะรู้ทันทีเลยว่าช่วงระยะที่ผ่านมาช่วงนี้จะมีปัญหาเรื่องเอกสารสัญญาเรื่องตัวเลขในการทำงบดุลอะไรพวกเนี้ย
อืม
มันมีเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเปลี่ยนถ่าย อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็หุ้นจะร่วง
อืมอุ้ยทำไงดีเนี่ย
ลองไปจับดูอ่ะ
แล้วตามดวงของเขาเหรอฮะอาจารย์
ตามดวงของที่บริษัทที่เทรดอยู่ในหลักทรัพย์ที่ เดือนเมษานี่แหละ
หุ้น IPO
ถ้าเดือนเมษาเนี่ยมันประมาณ 10 โมงเช้าตลาดมันเปิดมันก็ลัคนาน่าจะอยู่ที่ราศีเมถุน
เหรอมันจะแย่เลยเหรอคนที่เทรดมาช่วงนั้นน่ะ
ส่วนใหญ่เอาส่วนใหญ่แล้วกันเอาส่วนใหญ่
อื มตามดวง
ที่แค่ตามดวงส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนั้น
อืมเดี๋ยวกำลัง
เพราะตอนนี้ข่าวบ้านเมืองก็เห็นอยู่ที่ตอนนี้ราศีเมถุนเนี่ยตอนนี้เรื่องทั้งเณรทั้งพระโดนชำแหละหมด
ตายตายโดนชำแหละหมดเลยเหรอ
ข่าวสารก็ไม่ค่อยดีไม่สังเกตดูหรอ
อืมเอาแล้วคนเกิดราศีเมถุนไม่ตายกันเหรออาจารย์
เกิดมาราศีเมถุนก็คือไม่พูดถึงตัวตลาด
อ๋อค่ะแล้วไป
พี่มันแอบกลัว
ไม่ได้เกี่ยวตัวบุคคล
โอ้ยตายแล้ว คนที่เข้าเทรดในช่วงนี้เพราะว่าดาวของเขาเข้ามาพอดีใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ตำแหน่งของดาวนี่มันเกี่ยวข้องกับดวงเมืองที่ผมวิเคราะห์นี่วิเคราะห์ดวงเมือง
อ๋อ
วิเคราะห์ดวงเมืองก็คือตอนนี้ดวงเมืองก็คือดาวพฤหัสดาวอังคารดาวพุธ มันไปเข้าราศีเมถุนมันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับข้องเรื่องเอกสารการเจรจาเอกสารสัญญาการเปิดเผยไอ้สิ่งที่ลับๆมันก็โดนเปิดเผย
อืม
อะไรประมาณนี้ไอ้สิ่งที่ว่าไอ้คนที่เคยทำอะไรผิดๆมันก็โดนเปิดเผย
ค่ะ
หรือแม้แต่กระทั่งพวกอธิบดีผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
วงการ อาจจะโดนเด้งอาจจะโดนไล่ออกจะมีข่าวสารทางด้านนี้
อ๋อค่ะจะมีการแฉว่างั้นเหอะ
มีการแฉเกิดขึ้น
เป็นเรื่องราวของดาวที่แฉ
ใช่ดาวแฉ
อ๋อก็เลย
มันจะอยู่ประมาณนี้
แล้วอย่างนี้จะมียาวยาวไปถึงเมื่อไหร่อะคะ
ยาวไปถึงไหนคะอาจารย์
ดาวถึงไหนก็กินเวลาประมาณสัก2 เดือนน่ะ
2 เดือนก็
โหนานเหมือน
ประมาณสักสิงหา
คือ สิงหานุ้ยถามสิ
ประมาณสิงหา
สิงหา
ก็ตั้งแต่เมื่อวันที่ 4 3 4ที่ผ่านมาเลยนะตั้งแต่ไล่มาเลย มันก็จะมีเรื่องราวประเภทแบบนี้แหละ
อ๋อ
เกิดผุดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
งั้นนักลงทุนต้องทำยังไงคะอาจารย์ในช่วงนี้พวก
โอ้โหผมตอบลำบากเพราะว่า
ค่ะค่ะ
ถ้าคนเล่นลัคนาที่อยู่ราศีเมถุนเนี่ย
อืม
ที่ ตัวตลาดหลักทรัพย์อยู่ราศีเมถุนไอ้พวกไอ้บริษัทที่อยู่ในเขตตรงนั้นนะและลัคนาราศีเมถุนนะก็จบนะบอกได้เลยว่าจบ
อืม จุกเลย เจ๊งไหมล่ะ
ก็เกือบเป็นการแล้วถ้าเกิดเราไม่รู้ไงแต่เรารู้ว่าถ้าเกิดไปหาเทรดว่า
จุกก็เอามั้งอย่าเจ๊งนะ
ตัวไหนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เดือนเมษาเนี่ยโอเคเราจะดูได้
อืม
แต่ตอนนี้มันก็มีตัวเล่นอยู่แล้วนี่
กำลังหาอยู่
ไปดูหนังฟังเพลงเนี่ยมันก็ได้อยู่แล้วนี่
อ๋อไปดูหนังฟังเพลงอ๋อหุ้นพวกดูหนังฟังเพลง
ก็ยังมีทางแก้ให้นะ
โอ้โห โห
ใช่ไหม ที่อยู่บนได้บนอยู่ที่อยู่บนอากาศเนี่ยที่ผมบอกเมื่อวานเนี้ยมาแล้วไหมล่ะมันเข้ามาใช่ไหม
จุก บนอากาศอะไร
บน
สื่อสาร
บนอากาศ
อ๋อ ค่ะสื่อสารมาอาจารย์แอดวง advance อาจารย์มาค่ะ
นั่นแหละ
อืมอืม
แต่จะบอกให้รายละเอียดเชิงลึกเนี่ยมันพูดไม่ได้เพราะว่ารายละเอียดเชิงลึกเนี่ยมันเจาะเป็นตัวตัวเนี่ย มันพูดลำบาก
เอางี้เอาเบอร์มาเดี๋ยวโทรไปถาม
ก็เบอร์ที่ขึ้นก็มาให้เมื่อวานนี้ 080-566-5506 ไม่ใช่หรอ
ก็ไม่จำอ่ะเอามาใหม่สิ
ก็นี่ไง
อะไรอีก
080-566-5506
5 5 6 6 5
5506
5 5 0 6อ๋อ
แหมวันก่อนเพิ่งให้หุ้นไป61อยู่ จำไม่ได้
โดนกินอ่ะ
ถ้า6บน6ล่างมันก็มาไหมล่ะ
6
แหม
อาจารย์เอาหมดไม่เอาไม่เอา โทรไปหาแกจะได้รู้ว่าหุ้นอะไรแบบไหนนะเพราะแกออกอากาศไม่ได้นะคุณผู้ชมโทรไปถามที่เบอร์ 080-566-5506 ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับใช่
จะได้ตัวต่อตัวหน้าต่อหน้าปากต่อปากคำต่อคำ
ถ้าตัวนี้ตอนนี้ ผมวิเคราะห์เจาะอยู่ใน Facebook ผมอะจะบอกเป็นตัวตัวเลยว่าตัวไหนมาตัวไหนมาเพราะว่า
เฮ้ย ระวังระวังนะออก
มัน
Facebook อ่ะเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะ
โอ้ยบล็อกหมดนะบล็อกหมดนะผมมีบล็อกไว้หมดนะ
เอาบอกไว้หมด
ผีบล็อกเลย
อันนี้รู้จักเอาตัวรอดในวงการนะเนี่ยรู้จักแล้วนะเนี่ย มันอ่อนไหวนะคะสำหรับข้อมูลเรื่องการลงทุนนะคะ
ค่ะ
อ่ะฮะ
ก็ต้องคุยกันตัวต่อตัวคำต่อคำดีกว่าเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์ให้เขาโทรไปเลยนะที่เบอร์ 080 566
566 5506
เลขที่ออกแกรอบนี้ค่ะ
เดี๋ยวรถหน้าออกอีก
ดูว่าหน้าออกอีกเจ๊งอีก
มีเป็นงวดเลย
ตัวเดียวก็น่าให้ตัวเดียวพอ
ค่ะค่ะอาจารย์ได้คุณผู้ชมถ้าวันนี้คุยกับอาจารย์หนึ่งรู้มั่งไม่รู้มั่งอยากรู้จริงๆก็โทรไปถามแกนะ